ครับสวัสดีตอนเช้านะฮะวันนี้จะมาออกกำลังกายกันตอนเช้าอากาศสดชื่นนะฮะขนาดเดือนเมษายนนะฮะ กลางวันอากาศร้อนน่าดูเลย มานี่ฮะทุ่งภูเขาทองนะฮะ หรือว่าอนุสาวรีย์พระนเรศวรของเรานะฮะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะฮะ หกโมงกว่าๆช่วงเช้านะฮะ ผู้มาออกกำลังกายชาวบ้านออกกำลังกายก็มาตั้งแต่ตอนตีห้านะที่นี่เปิดประมาณตอนตีห้าขึ้นไปนะฮะ ครับสะดวกสบายฮะจะวิ่งจะเดินจะปั่นจักรยานก็มีทางปั่นจักรยานนะฮะ สะอาดสะอ้านฮะธรรมชาติสดชื่นฮะ อยู่ด้านด้านข้างหน้านู้นไกลๆนู้นก็มีก็คือพระเอ่ออะไร อนุสาวรีย์พระนเรศวรกับ ภูเขาทองเจดีย์ภูเขาทองนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆ แผนที่เกาะเมืองนะสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราอยู่ด้านหน้าเลย ที่จอดรถเยอะแยะฮะ จอดได้นับร้อยเลย อันนี้ด้านในที่จอดรถ หรือว่าเราจะมาจอดริมถนนก็ได้ ริมถนนต้องจอดด้านขวานะฮะเพราะว่าด้านซ้ายนี่จะมี เป็นเลนจักรยาน มาออกกำลังกายกันนะเยอะแยะ เช้าเช้า จอดรถนะฮะจอดรถริมริมถนนด้านขวามือก็ได้ฮะเยอะแยะ สบายเลย ร่มรื่นฮะต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลย อากาศดี ครับ บรรยากาศทุ่งภูเขาทองนะฮะ อ่างเก็บน้ำ นเรศวรนะฮะ สดชื่นจริงๆฮะตอนเช้า เนี่ยละบริเวณอ่างน้ำ ใหญ่โตสบายมากเลยแล้วลมเย็นสบายสบาย ต้นไม้ร่มรื่น นักปั่นจักรยานก็ปั่นแล้วก็มานั่งพัก เสียงนกกาเหว่าถ้ามีเสียงนกกาเหว่าที่ไหนแสดงว่าที่นั่นอากาศเย็นสบาย นกธรรมชาตินะกาเหว่า แล้วก็มีเนี่ยเครื่องกายบริหาร กายบริหารสารพัด เชิญชวนมาออกกำลังกายกันนะฮะ เนี่ยภูเขาทอง ทุ่งนเรศวร บ้านเราเอง นะฮะ คลิปวิดีโอนี่เราก็ทำกันเองนะฮะ ง่ายๆ <laughs> ถ่ายเองพูดเองง่ายๆ และก็ อยากจะเชิญชวนให้ คนที่ดู มาออกกำลังกายเช้าๆฮะอากาศดีจัง และก็ถ้าชอบก็กดไลค์ผมหน่อยนะฮะ หรือจะกดแชร์ และก็ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำ YouTube หลายๆตอนหลายๆแบบหลายๆเรื่องเรื่องโบราณสถานบ้างเรื่อง เรื่องพระบ้างเรื่องอะไรหลายๆเรื่องนะที่ผ่านมาเจอก็โอเคชวนท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนกันละกันนะฮะที่ อ่างเก็บน้ำทุ่งภูเขาทองกันแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ